กิจกรรมหัวใจหลักเครื่องจักรกล กิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆไปสร้างหุ่นยนต์กันครับ รวบรวมวัตถุดิบชาร์จพลังงานเปิดแถบการใช้งาน กว่าจะมาเป็นน้องหุ่นยนต์หนึ่งตัวได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ กับนี่เลยกิจกรรมใหม่ครับผมกับหัวใจหลักเครื่องจักรกลครับผม เป็นกิจกรรมจากคนค้าขายของเล่นกลไกชาวฟอร์เทนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงนะ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 12 วันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยเกิน 30 ขึ้นไป และเสร็จสิ้น quest จดหมายทางไกลนับพันไมล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ แถมเขาสามารถเติมผ่าน UID ได้ด้วยแหละทุกคน สะดวกขนาดนี้ปลอดภัยขนาดนี้ไม่เติมกับเขาไม่ได้แล้วเนาะ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปยัง quest ได้เลยครับผม ในตอนเริ่มของกิจกรรมนะครับ ก็มาคุยกับคุณแคทเธอรีนที่อินาซุมะครับผม มีภารกิจให้เราทำอีกแล้ว เป็นคำขอจากคุณเบิร์ตแลนด์นะครับผมเป็นชาวฟอร์เทนคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจที่อินาซุมะครับเขากำลังตามหาผู้ช่วยการผลิตสินค้าอยู่ครับ ค่าตอบแทนในภารกิจนี้เนี่ยสูงมากเลยนะ เราก็ไม่รอช้าเลยครับ ก็เลยรีบไปหาเลย ซึ่งคุณเบิร์แลนด์เนี่ยเขาอยู่ที่ลิโตนะเขาออกจากที่ท่าเรือนี้ไม่ได้นะครับ เราก็เลยมาเจอเขาที่นี่ครับพอมาเจอเขาแล้วนะครับ มาถึงเขาก็เหมือนบอกอ้าวมาซื้อของเล่นเหรอมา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 ซื้อ พูดจากับเราดิบดีเลยพอเราบอกว่าเราไม่ได้มาซื้อเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแนะนำตัวกันครับว่าเราชื่ออะไรเนาะแล้วคุณเพิร์ลแลนด์เนี่ยเขาก็เล่าประวัติตัวเองที่อินาซุมะให้เราฟังเล็กๆครับว่าเขาเนี่ยเคยสร้างหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ แล้วมันเกิดระเบิดขึ้นมาครับก็เป็นหุ่นยนต์ระเบิดเขาบอกว่าเคยโดนทหารอินาซุมะเนี่ยจับด้วยนะ ส่วนในรอบนี้เนี่ยเขากำลังจะสร้างหุ่นยนต์ตัวใหม่ครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาสร้างหุ่นยนต์อันเนี้ยสำเร็จแล้วก็ขายดีเนี่ยเขาจะรวยมากเลยนะ และนี่เลยที่อยู่ข้างหลังเขาครับเป็นเครื่องสร้างหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าเครื่องสร้างเตาหลอม Neo Alpha Cyclone Jet Ultra รุ่นที่ 2 โอ้โห ชื่อยาวมากเลยนะครับ เจ้าไพมอนเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้ยชื่อยาวขอเรียกว่าเจ้าเครื่องจักรยักษ์จบเอาแค่นี้พอไอ้เจ้าเครื่องจักรยักษ์นะครับ จากนั้นคุณเบิร์แลนด์เนี่ยครับก็ได้พูดถึงขั้นตอนการสร้างหุ่นยนต์ หรือว่าของเล่นอันนี้ที่จะเอามาขายนะครับ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกัน 1. รวบรวมวัตถุดิบนะครับผมให้เราไปเก็บของเนาะ 2. ชาร์จพลังงานธาตุครับ แล้วก็3เนาะก็คือการเปิดการใช้งานแกนหลักครับก็จะมี3ขั้นตอนด้วยกันโดยในตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกกันก็คือรวบรวมวัตถุดิบโดยคุณเบิร์ตแลนด์เนี่ยเขาก็ให้เครื่องรวบรวมวัตถุดิบมากับเรานะครับให้เราไปไล่เก็บของซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเก็บของตรงกับความต้องการของที่เราต้องใช้เนาะเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าของเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รับในส่วนของเครื่องรวบรวมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดสวมใส่เข้าไปเลยครับผมสังเกตนะครับว่าในตัวของเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0% แบบนี้นะครับ แล้วเราจะไปรวบรวมอะไรนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้ามาดูที่หน้ากิจกรรมได้เลยครับสร้างตามเนื้อเรื่องตัวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเขาจะบอกเราครับว่าแต่ละรอบเนี่ยเราจะรวบรวมอะไรนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปรวบรวมแร่นะครับ3ชิ้นดอกไม้3ชิ้นแล้วก็ผลไม้6ลูกนะเดี๋ยวเราจะไปไล่รวบรวมตามลำดับเลยครับเรามาเริ่มจากในส่วนของแร่นะครับผมวาร์ปมาด้านบนของเมืองมอนสเตดเนาะตรงนี้ครับผมจริงๆตรงไหนก็ได้นะครับในส่วนของแร่ที่เพื่อนๆนึกออกเนี่ยเพื่อนๆก็วาร์ปไปตรงนั้นได้เลยเนาะ กดเก็บแร่ไปครับ พอเก็บแร่ครบ3อันปุ๊บเขาก็จะขึ้นว่าเมื่อกี้ทุกคนมันก็จะสำเร็จไปรอบหนึ่งนะครับจากนั้นเขาก็จะขึ้นภารกิจถัดมาก็คือรวบรวมดอกไม้นะครับผม เก็บเจ้าดอกมิ้นท์เจ้าดอกตัวของ sweet flower อะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับอันนี้ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันเลย เรียบร้อยดอกไม้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เป็นผลไม้ในโลกกว้างนี้6ลูก เราเห็นแล้วด้านหน้านะครับ นี่มาข้างบนทีเดียวได้หมดทุกอันเลยทุกคน พายโคนก็นับนะครับผม แล้วก็แอปเปิลอีก3ลูก เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กลับมาคุยกับคุณเบิร์แลนด์นะครับเราก็บอกว่านี่เรารวบรวมวัตถุดิบต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องครับแล้วก็บอกเราว่าเดี๋ยวให้เรารออีก1วันนะครับผมเพื่อที่จะมาทำขั้นตอนถัดไปมันมีทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำตัวของการรวบรวมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกดมารับของรางวัลได้เลย60เพชรตรงนี้นะครับผม ส่วนกิจกรรมในวันที่2แล้วก็3นะครับจะค่อยๆเปิดทีละวันทีละวันครับอันนี้แอบบอกเพื่อนๆล่วงหน้าเลยก็คือในกิจกรรมวันที่2เนี่ยเขาจะให้เพื่อนๆไปรวบรวมพลังงานธาตุครับอย่างเช่นถ้าให้เพื่อนๆเนี่ยรวบรวมพลังธาตุน้ำเพื่อนๆก็จะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปติดน้ำอย่างเช่นเอาไปอยู่ในทะเลหรืออะไรแบบนี้ครับเพื่อให้ได้รวบรวมพลังธาตุน้ำครับไฟก็ไปติดไฟไฟฟ้าก็ไปติดไฟฟ้านะครับผม ส่วนในวันที่3นะครับจะเป็นการตี monster นะครับผมก็จะเป็นหน้า monster แบบนี้เนาะให้เราเนี่ยไปไล่เคลียร์ monster ครับ แล้วหลังจากวันที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้ากิจกรรมเนี่ยจะเปลี่ยน interface ไปใหม่เลยครับเป็นอีกหน้าหนึ่งนะ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้างหุ่นยนต์ของตัวเองได้ครับ โดยมันจะแบ่งออกมาเป็นการสร้างหุ่นยนต์ตาม quest นะครับผมแล้วก็สร้างแบบฟรีสไตล์ครับว่าเราอยากจะสร้างหุ่นยนต์แบบไหนนะ แล้วก็มีส่วนของระบบ trade มาด้วยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆจะได้เหมือนเป็น voucher นะครับ หรือว่าคูปองเอาไว้เพื่อแลกรับเฟอร์นิเจอร์หุ่นยนต์ฟรีจากคุณเบิร์ดแลนด์นะ แลกรับได้มากสุดถึง 4 อย่างด้วยกัน หรือว่าตัวของแปลนหุ่นยนต์ที่เราชื่นชอบเนี่ยเราจะสามารถแลกรับได้ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วน interface หน้าการสร้างหุ่นยนต์นะครับ หน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆจะมาสามารถเริ่มสร้างหุ่นยนต์ได้เนี่ยหลังจากวันที่ 3 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนใครไม่ชอบหุ่นยนต์ตัวนี้อะไรอย่างนี้ก็เอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้ครับ ซึ่งเจ้าน้องหุ่นยนต์นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใส่ไว้ใน Serenity Pot ของเราได้นะ ก็ไปตั้งหมุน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 นะครับผม ก็อย่าลืมมาเลือกกันดีๆนะว่า 4 ตัวที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยเป็นตัวแบบไหนนะครับ กิจกรรมวันที่ 1 2 3 เพื่อนๆสามารถดองได้เลยนะครับ วันที่ 1 2 3 แบบนี้ แล้วก็หลังจากวันที่ 3 เป็นต้นไปก็ค่อยมาเริ่มทำกันอย่างจริงจังก็ได้เหมือนกันครับ ในวันที่1เนี่ยก็มีภารกิจให้เพื่อนๆทำเท่านี้นะ เดี๋ยวรอทำวันถัดๆไปนะครับ สรุปกิจกรรมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่นตามเนื้อเรื่อง 3 วันก่อน จากนั้นนะครับวันถัดๆไปจะเป็นการรวบรวมแล้วก็สร้างหุ่นยนต์ตามภารกิจแล้ว สร้างหุ่นยนต์เริ่มได้วันที่ 3 แล้วหลังจากนั้นเราจะได้แปลนของการสร้างหุ่นยนต์มาด้วย แปลนพวกนี้จะสามารถสร้างหุ่นยนต์แล้วเอาไปใส่ไว้ใน Serenity Pot ของเราได้ครับ ส่วนเพชรในกิจกรรมจะมีทั้งหมด 420 Primogem ด้วยกันครับ อย่าลืมมาทำกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ไม่อยากให้พลาดน้องๆหุ่นยนต์ที่จะเอาไว้ใส่ในบ้านเลย ก่อนจากการขอขอบคุณ 68,411 Subscriber จากทาง YouTube ครับ ใกล้จะ 70,000 แล้วนะทุกคน หากใครชอบคลิปอัปเดตกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ไม่อยากพลาดทุกกิจกรรมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามช่องกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ชิโนบุก็ขอตัวไปเตรียมตัวสร้างหุ่นยนต์กันต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.